สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอบอกก่อนว่าผมไม่ใช่กูรูหรือนักรีวิว ผมเป็นเพียงคนธรรมดาหนึ่งคนที่ชื่นชอบในรถมอเตอร์ไซค์ วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้า CB400 Vtec 1 ในปี 2022 กัน ราคาของมันจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนจะต้องอยากรู้แน่นอน ผมจะขอพูดเป็น rate ราคาส่วนมากที่ผมนั้นได้พบเห็นมานะครับ รถทะเบียนแท้จากที่พบเห็นมาจะไม่มีราคาที่ต่ำกว่า 100,000 บาท รถทะเบียนแท้โอนขนส่งเนี่ยก็จะมีราคาตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไปเลยถ้าเป็นทะเบียนในรูปแบบโอนนอกก็จะมีราคาตั้งแต่ 6-8 หมื่นบาท สำหรับรถสรรพสามิตก็จะมีเรทราคาตั้งแต่ 35,000 บาท ถึง 50,000 บาทโดยประมาณ ราคาทั้งหมดนี้นะครับขึ้นอยู่กับสภาพของรถในแต่ละคัน และขอย้ำว่าสิ่งที่ผมพูดมาเป็นเพียงราคาคร่าวๆนะครับที่ผมได้พบเห็นมา สำหรับรถคันนี้นั้นคนขายได้ตั้งราคาซื้อสดไว้ที่ 135,000 บาท แล้วราคาผ่อนล่ะ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็จะต้องอยากรู้ว่าราคาผ่อนจะอยู่ที่เท่าไหร่ ดอกเบี้ยโดยประมาณส่วนมากก็จะอยู่ที่ 20,000 กว่าเกือบ 30,000 นะครับสำหรับราคาดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นมาจากราคารถที่เขาได้ตั้งไว้ เรามาพูดถึงสภาพโดยรวมของรถคันนี้กันบ้างดีกว่า จากที่ผมได้สอบถามผู้ที่มีความรู้และคนที่ได้พบเห็นรถคันนี้นะครับเขาก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารถอยู่ในสภาพค่อนข้างดี ได้รถมาในสภาพที่ค่อนข้างโอเค และสำหรับตัวผมเองนั้นนะครับ ผมก็พอใจกับสภาพที่ได้มาสำหรับตระกูล CB400 Super 4 นั้นนะครับ ทุกคนก็จะต้องรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างมีประวัติยาวนาน และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากๆสำหรับรถคันนี้นะครับเป็น VTEC 1 ปี 1999 อยู่มาได้ถึงปี 2022 ในสภาพนี้นั้นผมก็ถือว่ามันโอเคแล้วนะครับ อาจจะมีอะไหล่บางชิ้นส่วนภายนอกนะครับที่เกิดการเสื่อมสภาพตามกาลเวลา แล้วก็อาจจะมีบางชิ้นส่วนที่แตกร้าวเล็กๆน้อยๆแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะครับ มันเป็นเรื่องปกติของรถที่มีอายุมากๆ แต่สภาพโดยรวมของเครื่องยนต์ที่อยู่ในสภาพที่โอเค ผมก็พอใจแล้วนะครับสำหรับเจ้า VTEC 1 คันนี้
恋のモーターサイクル黒い瞳の baby eye 恋のモーターウェイ真夜中に。
สำหรับเจ้า CB400 Super 4 ในปี 2022 นั้นนะครับ ผมเองก็ยังมองว่ามันยังเป็นรถที่น่าสนใจ ราคาก็ยังจับต้องได้และเป็นรถที่น่าเก็บสะสมที่สำคัญสามารถ custom รถได้หลากหลายแนวหลากหลายสไตล์เลย และผมเชื่อว่านะครับราคาเจ้า CB400 Super 4 เนี่ยจะไม่มีวันตกลงมาต่ำกว่า 100,000 บาทแน่นอนสำหรับรถที่เป็นทะเบียนแท้นะครับผมเชื่อว่าราคาดีไม่ดีอาจจะสูงเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำในอนาคตนะครับ